สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเล่นสูตร COUNTIF นะครับ ก็คือสูตรนับจำนวนนะครับ ก็คือผมมีรายชื่อนี่ครับ มีรายชื่อเนี่ย มีรายชื่อนะครับ มีอุทิศวิรศักดิ์อนันต์นะครับ แล้วก็กาโตะครับ ทีนี้ ผมอยากรู้ว่าอุทิศมีจำนวนเท่าไหร่วิรศักดิ์มีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็อนันต์มีจำนวนเท่าไหร่นะครับ เราก็มาใช้สูตร COUNTIF นับนะครับ ก็คือนะครับ เท่ากับเขานะครับ COUNTIF นะครับเนี่ยครับคลิก COUNTIF ไปแล้วก็คุมข้อมูลที่เราต้องการจะนับนะครับ แล้วเราจะให้เช็คที่ชื่อนะครับเราก็มาคลิกที่อ่าคอลัมน์ บี สอง นะครับ ตอนนี้ก็เป็นจะเป็นชื่อวิรศักดิ์นะครับ แล้วก็วงเล็บนะครับ แล้วก็ enter เนี่ยครับ ตอนนี้วีรศักดิ์จะมีสองมีสองชื่อนะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปนะครับ ผมจะเปลี่ยนให้วีรศักดิ์มีสักสี่เนี่ยครับสี่นะครับ ถ้าให้วีรศักดิ์มีหกครับเนี่ยก็หกนะครับ แล้วถ้าเปลี่ยนชื่อเป็นคนอื่นล่ะครับ เป็นอุทิศ อุทิศมีแปดนะครับ ถ้าผมจะเพิ่มอุทิศเอาชื่ออุทิศไปอีกสองนะครับเป็นสิบไหมครับ ครับ ลากไปอุทิศไปอีกเป็นเป็นสิบเอ็ดนะครับอันนั้นล่ะอันนั้นอันนั้นตอนนี้มีเท่าไหร่นะครับ อันนั้นตอนนี้มีสิบนะครับ ถ้าผมจะรับลบอันนั้นออกสองลบอันนั้นออกสี่สักสี่นะครับ เป็นเท่าไหร่นั่นจะเหลือเท่าไหร่ ก็เหลือหกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรแรกนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สองนะครับ ก็คือเท่ากับ C ครับเขาเขา if เหมือนเดิมครับเขา if นะครับอ่าเช็คข้อมูลชุดนี้ก็คุมเหมือนเดิมแล้วก็แล้วก็คอมมานะครับคอมมาครับ แล้วก็ทีนี้ผมจะให้เช็คที่อุทิศก็ฟันหนูนะครับ แล้วก็อุทิศอุทิศนะครับเนี่ยครับอุทิศแล้วก็ฟันฟันหนูอ่าฟันหนูนะครับ แล้วก็ enter นะครับ ทีนี้ก็จะเช็คที่อุทิศนะครับสูตรนี้ได้สิบเอ็ดแล้วถ้าสูตรเดิมสูตรแรกล่ะครับอุทิศได้เท่าไหร่สิบเอ็ดเหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเราจะพิมพ์พิมพ์ลงมาได้เลยนะครับ